ครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนเรื่อง การใช้ การสร้างเว็บโดย Dreamweaver ซี เอส หก แต่จริงๆแล้ว อ๋อ Dreamweaver นี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็จะเป็นแค่เครื่องมือตัวหนึ่งที่ ช่วยให้เราทำเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นนะ จริงๆเราใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ ใช้ Notepad เขียนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ Dream มาตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลย ก็เลยติดกับเจ้า Dream Dream ไม่ใช่ความฝันนะครับ Dreamweaver แล้วทีนี้ หลังจากที่ผมทำการลงตัว AppServ นะ นะ เสร็จแล้วนะ จากนั้นผมก็ลง Dreamweaver นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ผมจะเริ่มทำการสร้างโดยการสร้างที่ไซต์แล้วก็ New Site สร้างไซต์ใหม่ขึ้นมา เว็บไซต์ก็ตั้งชื่อนะครับ My Web ผมตั้งชื่อเป็น My Web นี่นะครับ ตำแหน่งที่อยู่นะ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนให้เขาไปอยู่ที่ C นะครับ เอาไปที่ AppServ W W เนี่ยครับ ใส่ตรงนี้ แล้วก็เลือก อ่า ทำการเซฟ แล้ว ตัว ดี ดับเบิลยู Dreamweaver ก็จะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสำหรับเก็บเว็บไซต์ของผม อืม My Web อยู่ใน C F Serve ลองกลับไปดูนิดนึง Serve W W ไม่มีนะจ๊ะ โอเคของผมผมสร้างใหม่แล้วกัน นี่นะ อ๋อ ใหม่ก็ Site New Site นะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ใหม่ใหม่ My Web แล้วตัวนี้ก็อยู่ใน C F Serve ก็เป็นเป็นไอ้ที่เป็นอยู่ก็เป็น My Web นี้นะ โอ้ แล้วก็เซฟปุ๊บ ซ้ำนะจ๊ะ เลือกนี่ W เอ่อไม่ใช่ W W แล้วก็ไม่มีอะไรเขาเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อมันต้องยังไงเนี่ยฮะ Search คือที่จะสร้างตอนนี้นะครับ คือโฟลเดอร์สำหรับเก็บเว็บไซต์แค่นั้นเองนะ ผมไม่รู้มันทำมาหมายถึงสร้างยากสร้างเย็น อะไรเนี่ย select local folder and name for the website ใส่ไปแล้วไง my web เนี่ย เออ ใส่ไปแล้ว my web เออ save ภาพมันมีอยู่แล้วอ่ะ มันบอกไม่ให้อ่ะ มีเว็บอยู่แล้วไม่ให้สร้างเอาอย่างงี้เออมันโหดอ่ะ มันโหด I C W W อะไรของมันเนี่ย site ไม่ใช่ละ site new site site ใหม่ก็ได้วะ แล้วก็สร้างเป็นที่มันต้องไปอยู่ใน AppServ นะครับ อยู่ใน W W ผม make folder สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา my web นี่ปั๊บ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 แล้วก็ select พะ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  site name ชื่อก็ my web แนว save post my web อันนี้ตำแหน่งที่อยู่ site name my web หนึ่ง save root shoot this this อะไรไม่รู้ โอเคไปเลย ได้อะไรมาเอ่ย ได้เป็น C app serve นะครับ ตรงนี้ C app serve W แล้วก็ my web แสดงว่าเรามีโฟลเดอร์สำหรับเก็บเว็บไซต์นะ W เนี่ยครับ เก็บตรงนี้นะ ทีนี้ลองเข้าไปดูว่าเมื่อผมเข้าไป localhost แล้วก็ slash my web enter ปั๊บ มันก็จะเป็นว่า แบบนี้ถูกนะครับ เข้ามาถูกละเพียงแต่ว่ามันไม่มีไฟล์อยู่ อืม ไม่มีไฟล์อยู่ที่นี้ ผมจะมาสร้างหน้าเพจหน้าแรกขึ้นมา ไฟล์ new แล้วก็เป็นเลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะ อ่าป้ายป่าแล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล ก็ create ชอบมันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ คือดีไม่ไม่ได้สนใจนะครับ แค่เป็น tool ช่วยเฉยๆ ไม่ได้สนใจเครื่องมือพวกนี้ ผมก็จะดูโค้ด ดู split design ผมมาดูโค้ดก่อนนะ โค้ดผมก็ save as เป็นอะไรเอ่ย พอสร้าง untitled ไม่มีชื่อแล้วตั้งชื่อให้กูหน่อยมองก็ save as ตั้งชื่อให้มันเป็น โอ home dot P H P นะ enter ได้มาแล้วครับหนึ่งหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะสลับไปที่หน้า โฟลเดอร์ที่เก็บก็จะมี home ขึ้นมาที่ลองไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ตัวนี้ลองคลิกที่ refresh ปุ๊บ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 มาแล้วครับ home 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 เราคลิกดู home ก็เป็นหน้าว่างบางคนบอกว่าทำไมต้องต้องคลิกนะครับ เพราะว่าหน้า default ของมันเนี่ย เหมือนมันเราเข้าเว็บอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เว็บเรียน PHP เนี่ยครับ นะครับ นะครับ เข้ามาเนี่ยนะฮะ หน้าแรกของเขาเนี่ยจะเป็น index นะครับเนี่ย index นะ ลองลองดูก็ได้ ลอง slash แล้วก็ index dot html ปั๊บ เนี่ยเป็น index นั้นฟอร์มี htm ก็ได้อ่ะ index อ่ะ ตุ๊ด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 เห็นไหม index dot php อ่ะ อ่าเป็น index dot php นะครับหน้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นของของเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะเวลาเข้าเว็บไซต์ เช่น www my web เนี้ยครับ enter จะต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปคลิกหน้าเพจขึ้นมา <coughs> ดูสมมติ save as เซฟใหม่นะ เป็น index dot php เงี้ยครับ enter ปั๊บตัวนี้ refresh หน่อยก็จะได้ index มา ไฟล์สองตัวแล้วนะครับ มาตัวนี้ ตัวนี้ก็ลอง refresh ดูปั๊บ เนี่ยครับ มันก็จะเข้าหน้า index เลย ตัวนี้เป็น index นะครับ PHP เห็นไหมฮะ นะครับ อ่ะ ทีนี้ อืม คลิปตัวนี้ก็ประมาณสักสิบนาทีนะ ตัวนี้เจ็ดนาที โอ้ พอเราสร้างหน้าขึ้นมานะครับ PHP เนี่ย มันต่างกับ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ทำไมต้องมี PHP เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม แอล ด้วยก็ขอบอกไว้ก่อนว่า ระบบที่มีการเขาเรียกว่า อืม ตอบสนองกับการทำงานนะครับ จะเป็นภาษาที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ที่ทำกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งภาษาที่ทำหน้าที่แสดงข้อมูลอย่างเดียวแบบนี้ครับเนี่ยแสดงข้อมูลแสดงข้อมูลแสดงข้อมูลอย่างเดียว เราเราก็จะอืม มันจะไม่ตอบสนองต่อการใช้งานของโปรแกรมนะ ง่ายๆคือมันทำหน้าที่สื่อขึ้นมาอย่างเดียวเหมือนเว็บให้เราอ่านอย่างเดียวนะครับ อ่าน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 แต่ว่าเราจะไปคอมเมนต์ไม่ได้ เราไปกดคลิกเพิ่มบวกอะไรเงี้ยไม่ได้ ซึ่งถ้าจะต้องการให้มันทำได้คือเราก็ต้องใช้พวก PHP อ่า เอ เอส พี ดอท เน็ต หรือว่า เจ เอส พี ซึ่งภาษาพวกนี้จะมีความสามารถในการทำอ่าอะไรที่ทำพวกเว็บบอร์ดระบบสมาชิก ล็อกอิน ล็อกเอาท์อย่างเนี้ยครับ ต้องใช้ PHP เจ เอส พี หรือว่าพวก เอ เอส พี ดอท เน็ต นะ อืม ทีนี้ อ่า
รักคนยิ้มแฟนคลับ ดอทคอม สวัสดีครับ
เอา
ในวิดีโอนี้ ผมจะมานำเสนอวิธีการ
ไม่เอาแน่ ไม่เอา เออ โอเค กลับมาตรงนี้นะครับนะ index P H P index เนี่ยก็จะมีอย่างนี้ ถ้าไปดูนะ ดูในตัวนี้ครับ index ขวาแล้วก็ดู หาต้นฉบับ หน้านี้ นะครับก็จะเป็นหน้านี้แต่นี่คือโค้ด ก็จะมีส่วนประกอบอย่างนี้นะครับ head meta พวกนี้ นี่นี่นี่ ไอจะบอกว่าตัวนี้จะเป็น เว็บ ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล หรือว่า เอช ที เอ็ม แอล ห้า อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเห็นได้เลย นะ ไม่ต้องทำการประมวลผล เปิดขึ้นมาปุ๊บก็เห็นได้เลย แต่ว่าถ้าเป็น PHP แทรกเข้าไปเนี่ย มันจะไม่สามารถทำงานได้ นอกจากว่า เราจะต้อง อส่งค่าตัวนี้ขึ้นไปให้เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ส่งผลการทำงานของ ตัวภาษากลับคืนมา เช่น ใส่เข้าไป แทรกเข้าไป body นี่นะ R H T P H P นะครับ เขียนอย่างนี้นะฮะ นี่แท็กปิดแท็กเปิด เขาจะมีแท็กปิดแท็กเปิดนะ ถ้าลองเขียนพิมพ์ว่า โอ้ hello world ดู ไอ ดี อะไรไม่รู้เนี่ย สวัสดีนะ แล้วก็ลองมา กลับมาที่นี้นะครับ index ไฟล์ตัวนี้ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับนะ แต่ว่าผมเขียนในโหมดของโค้ด ถ้าดีไฟล์ก็จะเป็นอย่างนี้ กลับมาที่โค้ด hello world แล้วก็ run refresh ดู ถึง syntax error นะครับ ก็จะบอกว่าลายที่ เก้า เนี่ย เขียนผิดรูปแบบของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเป็น PHP เนี่ย จะเขียนเลย แบบนี้ไม่ได้ ต้องมีคำสั่งในการแสดงข้อความนั่นคือ echo e c h o echo echo double quote เปิด แล้วก็ double quote ปิดตามด้วย semicolon อย่างนี้นะครับ นี่คือข้อความอยู่ในนี้ เดี๋ยวถ้าต้องการจะ แสดงข้อความออกไปเนี่ย ต้องมี echo อ่าลอง refresh ดู หาย hello world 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 h e m l o w ถูกไหมเนี่ย w o r l d ไม่ได้ถูกนะ เออชุบ เนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าไม่ใส่เป็นไง ไม่ใส่มันก็จะ error ครับ นี่คือ F D E S I G N Web Design เขียนไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ คือผิด echo ด้วยนะ อืม แล้วก็เราสามารถเปิดแท็ก เปิดปิดได้มากกว่าหนึ่งแท็กนะครับ C H O ปุ๊บ พับพับแล้วก็ นะครับ นี่นะ นี่แท็กหนึ่งแท็กปิดแท็กเปิดนะครับ ลองมา refresh ดู เราเห็นว่ามันจะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แต่ว่าในโค้ดเนี่ย เหมือนว่าเราจะขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ใส่คำสั่งอะไรเพิ่มเข้าไปก็ได้ อย่างเช่นว่าอ่ะตัวนี้นะครับใส่ บี อาร์ เข้าไป นี่เราก็จะได้บรรทัดใหม่อย่างเงี้ยนะ อืม อืม โอเคครับ อันนี้ก็เป็น พื้นฐาน อันดับที่แรก สำหรับ การ ทำเว็บไซต์ ครับผมขอนำเสนอ เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ